ได้เวลาภรรยาเป็นใหญ่
ต้องชนะให้ได้นะที่รัก
ให้มันได้อย่างนี้สิ
พิชิตเงินแสน เมนูเมียสั่ง My Wife Blues Thailand คู่สามีภรรยาสมัครด่วนที่ 0815830101
เมื่อกี้เนี้ย ดูเมียชิมอาหารตัวเองให้คะแนนเป็นไง
โอ้โห เสียใจพี่
ทำไมอ่ะ
คืออยากให้มันแบบ ล้มคาโต๊ะเลย คือชิมปุ๊บแบบ ชักไปเลย อะไร
เฮ้ย
เป็นอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ตักแล้วภรรยาเขากินด้วยนะที่ตักทำอ่ะ
อ๋อ
ก็ตายหมดดิไม่ได้
มุ ก ของพี่เป็นไงบ้างพี่
ไม่เป็นไร ให้เข้าไปพร้อมกันหมด เดี๋ยวเราอยู่กันได้ผู้ชายผู้ชายเนี่ย
เอา
สามคนโอ
เราสามคนรักกัน
้
ไปต่อว่ายืนรออยู่ยืนรออยู่
ได้เอาไป ไม่ต้องไปเคลียร์กันหน่อย
ยืนรออยู่
แต่ว่าคือที่มันน่าโกรธจริงๆเลยนะ
คือ
คือโกรธเชฟ
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้โกรธเมียหรอก
ทำไมอ่ะ
เชฟว่าพวกเราอุ้ยหนักมากไปไม่ไหว เชฟนี่หนักแล้วเชฟเนี่ย ต้องเคลียร์กันยา
คือจริงๆเชฟไม่ต้องกินเลยนะ
เอา จ้าจัดการดิต่อว่าดิ
เมียจ๋าเป็นยังไงบ้างจ๊ะเมียจ๋า อร่อยไหมจ๊ะ
ไข่ดาวเหรอ
อร่อยไหมจ๊ะเมียจ๋า
ทางนี้
ทางนี้
คนนี้
เมียโอ้ย
รู้ไหมว่าจานไหน รู้ไหมว่าทำจานไหน
รู้ไหมไปทำจานไหน
ลูก
ลูกใหญ่นิดหน่อยก็บ่นเลยว่า
เมื่อกี้เราปะถูกหรือผิด
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อยู่ดูอยู่อ่ะ
อยู่พูดอะไรเนี่ย
ใหญ่กลัวไม่อิ่ม
รสชาติเป็นไงบ้าง อะไรนะ
ไม่สุกคือของอยู่เหรอ
ใช่
นี่น่าเกลียดมาก
ของไอ้อันนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
คิดว่าไหนคิดว่าไหน
เราตัดสินว่าใครจะชนะ
ไม่ใช่
นู่น
ของไอ้นู่นสีฟ้านู่น
เราถูกไหมอะเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เหมือนกันอยู่แต่งตัวได้สวยมากเลยอ่ะมาเก็บเห็ดใช่ไหมเนี่ย
หอมแก้มหอมแก้มดิ
แต่งตัวได้สวยมาก
เมื่อกี้อะไรแป๊บๆอ่ะ
แต่งตัวได้สวยมากเลยนะ
แล้วเป็นไง
ฮะ
แล้วเป็นไง
เหมือนเด็กจะมาเก็บเห็ดไงไม่รู้ฮะ จับตรงไหนก็ย้วยเมีย
มารายการเมนูเมียสั่ง เมียสั่งเป็นไงบ้าง
โอ้สั่งได้มั่วมากอ่ะบอกให้ใส่ชามแล้วหยิบ มันมีอย่างเงี้ยชามมันก็ต้องอันเล็กแล้วพอสั่งไปบอกเอาอันเล็กเอาอันใหญ่เอาอันใหญ่เอาอันใหญ่ไหนนะที่หยิบอันแรกอะมันอันใหญ่สุดและที่สำคัญบอกว่าเอาใส่ลงไปเลยใส่ให้หมดช้อนหมดช้อนเลย พอตักใส่ไม่ใช่ช้อนนั้นเอาช้อนชาแล้วก็ไม่บอกแยกไม่ออกว่าไหนช้อนชาไหนช้อนโต๊ะ
รู้จักไหมช้อนชาช้อนโต๊ะ
รู้จักอยู่ค่ะรู้จักอยู่
แต่ตอนนั้นเป็นไง
มัน ลนค่ะลนบอก
มันตกลงใครไม่รู้เรื่องกันแน่อะ
เมียไม่รู้เรื่อง
เราทำกับข้าวไม่เป็นไงคนทำก็น่าจะรู้ดีช้อนชาช้อนโต๊ะอะ
แล้วหมักไก่ไปแล้วอ่ะหมักไปอุ้ยตัวเองเขาลืมผสมอะไรไปหรือเปล่าอ้าวทอดไปเรียบร้อยแล้ว ดีนะที่ว่าทำฝีมือทำน้ำซอสยังใช้ได้
ก็ที่อร่อยเพราะว่าเขาบอกให้ทำแบบนั้น
โอ้ยไอ้นั้นทำไปตักน้ำผึ้งออกอีกหน่อยอาจจะไม่อร่อยก็ได้ ผมใส่น้ำผึ้งไป
หนึ่งช้อนนะหนึ่งช้อน
ช้อน ให้ใส่เชฟใส่แค่ช้อนชานี่ช้อนโต๊ะเลยครับใส่เป็นนะครับ
รายการ
รายการ
เฮ้ยอยากรู้เนี่ย
ฝากติดตามด้วยนะรายการเมนูเมียสั่งนะครับนึกว่ามาทะเลาะกันตอนทำครัวแล้วนะ
เกือบละ
ดีกันดีกันดีกัน
ค่ะ
ดีกัน
ค่าตัวของเขาหมดแล้ว
อ้าว ไม่ต้องดู